รีวิวครับผมวันนี้ก็มาติดตั้งเทอร์โบเล็กกองเปียกนะครับผมที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัด นครราชสีมานะครับ นี่ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับช่างโพด ไม่ได้ตั้งผ่านนะ <laughs> ไม่ได้เอาประแจเลื่อนมาเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาล็อกผ่านไว้ ครับก็อาจจะไถแบบเป๋ๆหน่อย อันนี้เป็นชุด โบเล็กกรองเปียกนะครับแล้วก็เสาค้ำลูกค้าสั่งเป็นตัวหนา มิลห้านะครับผม เรายังไม่มีเสาค้ำแบบขายส่งนะครับส่วนใหญ่เราทำหน้างานนะครับผม เราจะทำหลบทั้งเสากองและหลบทั้ง นี่เห็นไหมมันจะหลบเสากองด้วยจะได้พอดีนะครับวางกองวางอะไรตำแหน่ง เสียงก็หวานหวานแนวนี้นะครับผม ก็โบเล็กไม่มีอะไรมากครับผมดูแลง่ายครับผม ความแรงก็ แตกแตกต่างจากเดิมแน่นอนครับเช่นยกตัวอย่างนะครับคร่าวๆนะครับสมมติว่าเราใช้รอบ สองพัน ได้ห้าสิบแรงนะครับพอเราเกาะโบไปก็ห้าสิบแรงอาจจะได้ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่แรงหรือห้าสิบห้าแรงก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถคันนั้นๆด้วยนะครับผม เพราะว่ารถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ รถใหม่ใช่จะแรงทุกคันนะครับ ก็ลูกค้ายังเป็นมือใหม่นะครับเพราะว่ารถก็ใหม่คนก็ใหม่ ดูไถถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับผมไม่เป็นไรครับหน้าตัวเองลูกค้าบอก นี่ผ่านก็ไม่ตั้งนะ เพราะว่า คอผ่านล็อกไว้แล้วตั้งไม่ได้นะครับดูนี่นะครับลูกค้าว่าซื้อรถมาใช้งานเองไถสวยบ้างไม่สวยบ้างก็หน้าตัวเองเนาะ เออเอาสักสามสี่รอบก็ได้ นะครับลูกค้าไม่เน้นรับจ้างนะครับผม ก็เสียงวิดวิดหวานๆอย่างนี้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรมากมายครับติดตั้งเองได้ครับผม ชุดเทอร์โบ แอล ห้าสิบ นี่ก็เป็นรถมือสองนะครับผม รถมือสอง ก็สภาพยังสวยนะครับผม ก็จัดเป็นสเต็ปโบเล็ก ถ้าเป็นเทอร์โบเล็กไม่รวมกรองเปียกนะครับก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่ง อืม โบเล็กก็แรงได้เท่านี้นะครับผมตามงบประมาณ จะให้แรงเหมือนเทอร์โบใหญ่ให้ไปเค้นเค้นเหมือนตัวแพงๆไม่ได้นะครับผม มันจะไม่ทน อาจจะหมดบ้างนะครับผม ก็ตามคุณภาพเทอร์โบนะครับเราก็เลือกสรรเอาแล้วแต่เราชอบแต่แรงเรื่องแรงมันแรงแน่นอนนะครับจะแรงน้อยแรงมากก็อยู่ที่สภาพรถนะครับ เนี่ย ติดเทอร์โบไม่มีนะครับว่ารอรอบเทอร์โบไปช่วยเพิ่มกำลังนะครับผมไม่ได้ไปเพิ่มรอบ รอบก็รอบเท่าเดิมนะจะไปรอรอบได้ยังไง อันนี้ก็ช่างรีวิวให้ลูกค้าดูเสียง หลายๆมุมนะครับผมจะได้ใกล้เคียงของจริงที่สุดเพราะว่าลูกค้าบางคน ได้ยินเสียงแบบนั้นแบบนี้นะครับแต่ละคนอย่างนั้นผมก็จะอธิบายนะครับเรื่องเสียงครับเราต้องฟังเสียงไกลๆแล้วก็ดูหลายๆคลิปนะครับ มันจะใกล้เคียงของจริงที่สุดนะครับ แสดงว่ารถคันนี้สภาพเครื่องยังโอเคอยู่นะ กำลังไม่ค่อยตก แต่บางคันนี่ เกียร์ เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง high ก็ค่อนข้างจะตกเลยนะเกียร์หนึ่ง high ยังตกเลย อันนี้ก็คือเกียร์สอง high นะครับ สภาพเครื่องยังสวยๆเลย รถมือสองนะครับผม วันนี้บรรยากาศแดดร้อนมาก ครับรีวิวเทอร์โบเล็กเพิ่มกรองเปียกนะครับเสียงก็ประมาณนี้ ส่วนข้อดีของกรองเปียกก็คือเราไม่ต้องเป่าฝุ่นทุกวันนะครับผม ข้อเสียก็อาจจะทำให้คนขี้เกียจนะครับจนเริ่มดูแลรถเลยนะครับผมนี่ก็เป็นเสาค้ำนะครับผม จัดให้สวยๆนะครับผม พอใส่กองวางตำแหน่งกองได้พอดีนะครับผมตำแหน่ง เนี่ย โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยเนี่ยเสียงก็ประมาณนี้ผมจะเดินดูรอบๆให้ผู้ชมได้ยินเสียง โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับขอบคุณครับผม